จิราพรส่งทีมสคบ.ร่วมกับตำรวจ ลงพื้นที่ตรวจเข้มหอพักย่านรังสิต หลังมีผู้ร้องเรียนถูกเอาเปรียบข่มขู่ สร้างความเดือดร้อน เตรียมออกหนังสือเรียกผู้ประกอบการมาชี้แจง ภายในวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 หากพบผิดจะส่งดำเนินคดีทางกฎหมายต่อ นางสาวจิราพร สินธุไพร รมต.ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า เมื่อเร็วๆนี้ได้มอบหมายให้พนักงานเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ.ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิต ลงพื้นที่ตรวจสอบผู้ประกอบธุรกิจหอพัก ชาริยาลิซิเดนต์ ตำบลหลักหก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี หลังมีผู้ร้องทุกข์มาที่สคบ.ว่ามีผู้ประกอบการหอพักดังกล่าวเอาเปรียบ โดยมีการทำสัญญาเช่าที่ไม่เป็นธรรม และมีการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ข่มขู่ สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้บริโภค แต่กลับไม่พบบุคคลใดแสดงตนเป็นเจ้าของหอพัก จึงได้เดินทางไปสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิต เพื่อลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน ทั้งนี้หลังได้รับการร้องทุกข์ของผู้บริโภคเข้ามา เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ได้สั่งการให้พนักงานเจ้าหน้าที่สคบ.ประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิต เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2568 เพื่อวางแผนดำเนินการแก้ไขปัญหา และในวันที่ 25 เมษายน 2568 ได้มีการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบ และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว ซึ่งพบว่ามีผู้เสียหายทั้งหมดจำนวน 17 ราย โดยในจำนวนนี้มีผู้เสียหายจำนวน 3 ราย ได้ยื่นร้องทุกข์กับสคบ.แล้ว และอยู่ระหว่างดำเนินการ สำหรับผู้เสียหายจำนวน 14 ราย เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิต รับเรื่องไปเพื่อสอบปากคำ และจะรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการต่อไป ต่อมาวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 สคบ.ได้ประสานไปยังสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิต เพื่อนำเรื่องร้องทุกข์ของผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 14 รายไปดำเนินการตามกฎหมายและออกหนังสือเรียกผู้ประกอบการมาชี้แจงในวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ทั้งนี้หากผู้ประกอบการธุรกิจได้รับหนังสือแล้วไม่มาพบก็จะเป็นความผิดฐานไม่มาให้ถ้อยคำต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ต้องระวางโทษตามมาตรา 45 จำคุกไม่เกิน 1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคปีพุทธศักราช 2522 นางสาวจิราพรกล่าวเพิ่มเติมว่าสคบ.จะติดตามและดำเนินการช่วยเหลือผู้บริโภคอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมหากพบว่าผู้ประกอบการกระทำความผิดจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นอกจากนี้ยังได้มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นเทศบาลตำบลหลักหกเพื่อตรวจสอบเกี่ยวกับการใช้อาคารว่าดำเนินการถูกต้องตามพรบควบคุมอาคารปีพุทธศักราช 2522 หรือไม่ รวมถึงประสานกรมกิจการเด็กและเยาวชนเพื่อตรวจสอบว่าผู้ประกอบธุรกิจดังกล่าวมีลักษณะการประกอบธุรกิจหอพักตามพรบหอพักปีพุทธศักราช 2558 หรือไม่ และกรมสรรพากร เพื่อทำการตรวจสอบเกี่ยวกับรายได้และการเสียภาษีว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ เพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้บริโภคได้อย่างครอบคลุมทุกด้าน สะเทือนวงการหอพักป้าเจ้าของหอสุดเถื่อน บุกรุกห้องยึดทรัพย์นักศึกษายังขังพ่อแม่แจ้งจับญาติเหยื่อลุยแฉถึงพริกถึงขิง โดยเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมรายการโหนกระแส ได้พูดคุยกรณีคุณแม่และคุณน้าร้องเรียนมาทางเพจโหนกระแส ว่าน้องมีนลูกชายซึ่งเป็นนักศึกษาถูกเจ้าของหอพักแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีค้นกระเป๋า และยึดเอกสารไป ซึ่งวันเกิดเหตุคือวันที่ 7 เมษายน 2568 ลูกชายของตนกลับมาจากต่างจังหวัดและเข้าไปที่หอพักเพื่อจะเข้าห้องไปเอาเอกสารสำคัญในการผ่อนผันทหารและอุปกรณ์ในการสอบพอหิ้วกระเป๋าลงมาก็เจอป้าเจ้าของหอถามว่าจะย้ายออกแล้วเหรอลูกชายตนก็ตอบว่าใช่ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางแม่เคยโทรไปแจ้งเจ้าของหอไว้แล้วว่าจะย้ายออก แต่วันที่เกิดเหตุพอเจ้าของหอเห็นลูกตนแบกกระเป๋าลงมาก็โมโหแล้วพูดสวนกลับมาว่าจะออกได้ยังไงไม่เห็นแจ้งอะไรเลยจริงๆนะเวลานั้นยังไม่ได้ถึงเวลาจะย้ายออกจะต้องอยู่จนถึงสิ้นเดือนแต่ว่าเริ่มทยอยเก็บของออกแล้ว คุณป้าเจ้าของหอโทรแจ้งลูกสาวของเขาให้มาตรวจห้องซึ่งลูกตนก็วางกระเป๋าไว้ที่ชั้นล่างและขึ้นไปตรวจห้องกับลูกสาวเจ้าของหอ แต่พอตรวจเสร็จแล้วเดินลงมาลูกตนก็เห็นเจ้าของหอกำลังรื้อกระเป๋าและหยิบของที่อยู่ในกระเป๋าไปไว้ในห้องตัวเองซึ่งลูกสาวของเจ้าของหอก็เห็นและพูดประมาณว่าแม่เอาของคืนเขาไปพอเจ้าของหอได้ยินก็เอามือบีบปากลูกสาวและบอกว่าอย่าพูดไม่ต้องพูดซึ่งลูกตนก็งงว่าเจ้าของหอมีสิทธิ์อะไรมาค้นกระเป๋าและยึดเอกสารราชการทั้งบัตรประชาชนใบขับขี่ iPad และอุปกรณ์การสอบไปทำไมตอนนั้นลูกตนก็กลัวไม่รู้จะทำยังไงจึงโทรหาตนหลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความซึ่งตำรวจพามาที่ป้อมมหาวิทยาลัยเพราะยังไม่อยากให้ผู้ปกครองเข้าไปที่หอเพราะมีเรื่องฟ้องร้องบ่อยถ้ามีคนเข้าไปจะโดนข้อหาบุกรุกขนาดไรเดอร์มาส่งอาหารยังเคยโดนซึ่งเจ้าหน้าที่สภ.ปากคลองรังสิตก็แนะนำให้หาทนายส่งฟ้องและบอกว่าหอนี้มีเรื่องบ่อย หลังจากนั้นน้าสาวก็โพสต์เล่าเรื่อง พูดถึงเรื่องราวแต่ไม่ได้เอ่ยถึงชื่อหอ น้าสาวเล่าว่าลูกสาวเจ้าของหอก็ติดต่อมาต้องการคำตอบแค่ว่าตนเป็นคนโพสต์ใช่ไหมเพราะตนรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการฟ้องแน่แล้วเขาก็อธิบายว่าสัญญามัน48เดือนแต่เราออกก่อน ต้องเอาเงินมาจ่าย 15,000 บาทเป็นค่าปรับของเดือนเมษาและเดือนพฤษภาคมรวมเป็นเงิน 9,000 บาท คุณแม่ได้ถามว่าแล้วที่จ่ายไปวันที่3เมษาไม่นับหรอเขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวที่จ่ายมาเป็นเดือนสุดท้ายถ้าอยู่ครบสัญญาคือ4ปีหรือ48เดือน ซึ่งจริงๆแล้วสัญญาเขียนไว้แค่14เดือนแต่ตอนที่เขาเอามาให้เซ็นก็เอาปากกาขีดค่าเขียนใหม่เป็น48เดือน ตอนจะเซ็นเจ้าของหอเขาก็พูดว่าเอาไป48เดือนเลยเป็นโปรโมชั่นมีส่วนลดแต่พอเกิดเรื่องลูกชายออกก่อนครบสัญญาจึงต้องจ่าย 15,000 บาทเพราะละเมิดสัญญาโดยเขาบอกว่าเป็นค่าปรับค่าล้างแอร์ค่าซักผ้าม่านตนก็รู้สึกว่าไม่ใช่เพราะจริงๆแล้วเรามีเงินมัดจำอยู่ 15,000 บาทตอนแรก แต่เขาไม่หักตรงนั้น เขาจะมาเก็บเพิ่ม โดยอ้างว่าลูกตนผิดสัญญาเอง ตนก็ถามว่าถึงจะผิดสัญญา หรือไม่ก็ไม่ควรที่จะมารื้อกระเป๋า แล้วยึดของลูกไปไว้ที่ตัวเองไหม มันผิด เขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แล้วยังบอกอีกว่าลูกชายตนโกหก ตนก็เลยถามกลับไปว่า ในเมื่อไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แล้วรู้ได้ยังไงว่าลูกชายโกหก เขาบอกว่ามีกล้องวงจรปิด ตนจึงสวนไปว่าถ้าอย่างนั้นขอดูกล้อง ต้องมีให้ดูด้วยนะ เขาก็รีบตอบปัดปัดไป จริงๆแล้วลูกตนก็ไม่ค่อยโอเคที่จะอยู่หอนี้ต่อ โดยก่อนหน้านี้ที่จะเข้ามาที่จะมาเช่าก็เคยเข้าไปดูรีวิว ก็ไม่ค่อยดี พอวันนี้มาดูที่ห้องเขาก็ไม่ให้ดูห้องจริง อ้างว่าจะรบกวนคนอื่นที่อยู่ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าแปลกๆ เพราะแค่มาดูห้อง ไม่ได้อยากรู้เรื่องส่วนตัวของใคร แต่วันที่จอง พี่สาวกับลูกชายตนไม่ได้ติดอะไร จึงทำการจองและก็อยู่มาเรื่อยๆ 3 ปี จนวันนี้ลูกย้ายออกก็มีปัญหาดังกล่าว ซึ่งเท่าที่ตนรู้มีผู้เสียหายจำนวนมาก มีทั้งคนที่เคยโดนตอนปี 2550 ส่งเรื่องมาให้ตน และก็ยังมีนักศึกษาที่เคยอยู่หอนี้ ตอนปี 2560 ได้มาเล่าว่า เคยโดนเก็บค่าอินเทอร์เน็ตคนละ 10,000 บาท ซึ่งอยู่กัน 3 คนในห้องเดียว ต้องจ่ายรวม 30,000 พอไม่ยอม จนมีการฟ้องร้องกัน ตนเห็นว่าเขาทำแบบนี้มาหลายครั้ง ซึ่งตนไม่ยอมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด จากวันนั้นถึงวันนี้เขาก็ยังไม่คืนของให้กับลูกชายตน ซึ่งยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เพราะการกระทำไม่น่าให้อภัย ไม่อยากให้เด็กตกเป็นเหยื่อหอพักแห่งนี้อีก โดยตอนนี้ตนได้ให้ทนายความรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีด้วย คุณแม่อีกคนที่เป็นผู้เสียหายตั้งแต่ปี 2566 เล่าว่าลูกชายกับลูกสาวไปเรียนพร้อมกันทั้งพี่ทั้งน้อง เรายอมจ่ายเงินในวันที่ทำสัญญาเป็นเงิน 80,000 กว่าบาท แต่พอถึงเวลาที่บอกว่าจะให้ลูกย้ายออก เพราะต้องไปซัมเมอร์ที่ต่างประเทศ แต่พอคุณพ่อไปรับลูกชายคนโตกลับถูกขังไว้ทั้งคู่ ถ้าไม่ยอมโอนเงินให้อีกเป็นจำนวนเงินหลักหมื่น ทั้งพ่อและลูกจะไม่ได้ออกมา มีคนงานของหอพักนี้ บังคับให้พ่อกับลูกอยู่ในห้องอ่านสัญญา ถ้าไม่ได้เงินก็ไม่ปล่อย เรายอมโอนเงินจนเขาให้พ่อกับลูกคนโตหลุดออกมาได้ หลังจากนั้นเราให้น้าไปรับลูกสาวคนเล็กออกมา แต่ปรากฏว่าคุณน้าก็ถูกขัง แล้วเขายังแจ้งตำรวจมาจับคุณน้าฐานบุกรุกด้วย ลูกสาวเรากลัวมากจนหนีออกมาโดยไม่ได้เอาของออกมาด้วย ทุกวันนี้เรื่องผ่านมา2 ปี ของที่อยู่ในห้องไม่สามารถเข้าไปเอาได้ ทรัพย์สินทุกอย่างยังอยู่กับเขาหมด เอาออกมาไม่ได้ ลูกๆทั้งสองคนมีอาการแพนิคหลังเกิดเหตุการณ์นี้ ไม่กล้าไปอยู่หอพักที่ไหนอีกเลย จนทำให้ต้องย้ายสถานศึกษา ทั้งที่เขาอยากเรียนที่นั่นมากๆ แล้วยังต้องพาลูกไปปรึกษาจิตแพทย์ เพราะได้รับผลกระทบต่อจิตใจอย่างรุนแรง ในรายการยังมีการเปิดคลิปเก่าของผู้เสียหายอีกราย ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2565 ที่ถูกปิดรั้วขังไม่ให้ออก ความผิดปรากฏชัดเจนว่าเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยว เป็นความผิดอาญาชัดเจน